วันนี้เรามีแผนจะไปม่อนแจ่ม วันนี้เรามีแผนจะไปม่อนแจ่มกันค่ะทุกคนวัดระยะทาง 42 กิโลเมตรนะคะ ทุกคนใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ชั่วโมง เราจะเป็นวิถี biker กันนะคะ ทุกคนวันนี้ไปกันเลย มาถึงแล้วนะคะ ก่อนเดินทางไปม่อนแจ่มเราก็จะกินโกเผือกโกดำก่อนนะคะทุกคน
ถ้าพูดถึงอาหารเช้าต้องที่นี่เลยค่ะ โกเผือกโกดำนะคะทุกคนก็คือเวลาเปิดก็จะเป็น 7:30 ถึงบ่าย 2นะคะทุกคน แต่ถ้ามาตอนเช้าคนก็จะเยอะหน่อยก็จะรอคิวนะคะทุกคน เมนูแนะนำของที่นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นขนมปังสังขยา ขนมปังมีให้เลือก2แบบนะคะทุกคนก็จะเป็นแบบปิ้งกับแบบนึ่งนะคะ ส่วนเราสั่งมาจะเป็นแบบปิ้งนะคะทุกคน เมนูหลักของที่นี่นะคะทุกคนก็จะมีก๋วยจั๊บยวน ข้าวต้มนะคะ แล้วก็ไข่กระทะ กินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะทุกคนพร้อมออกเดินทางไปม่อนแจ่มกัน ม่อนแจ่มตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะทุกคน ซึ่งห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ 40 กิโลเมตรนะคะทุกคน ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงนะ เราใช้ถนนหมายเลข 1096 บวกกับ 4043 นะคะทุกคน เส้นทางก็จะเป็นประมาณนี้เลย มุมนี้จะมองเห็นที่พักเราที่กำลังจะไปนะคะทุกคน ซึ่งอยู่บนจุดสูงสุดของม่อนแจ่มนะคะทุกคน ถึงที่พักแล้วนะคะทุกคน คืนนี้เราจะพักกันที่บ้านภูหมอก เราจะพาทุกคนเดินชมบรรยากาศรอบๆที่พักนะคะทุกคน ที่พักบ้านภูหมอกจะแบ่งเป็น 4 โซนด้วยกันนะคะ จะเป็นโซน A โซน B โซน C แล้วก็โซนที่เป็นเต็นท์กระโจมที่เรากำลังเดินอยู่นะคะทุกคน เราจองมาเป็นโซน C นะคะทุกคน เป็นแบบบ้าน เราอยู่บ้าน C3 นะคะทุกคน
แล้วก็เราจะกระซิบทำไม เดินเข้ามาก็จะเป็นนี่วิวก็จะเป็นประมาณนี้ หน้าห้องพัก ก็จะมีอันนี้ให้ด้วย นั่งตอนเช้านะคะทุกคน โอเค ตรงนั้นจะเป็นที่จอดรถ โอเคทุกคน ถอดรองเท้าไว้นู่นก่อนนะ โอเค นี่ จะเป็นห้องนอนเดี๋ยวเราทดสอบกัน <laughs> ก็ นั่นแหละค่ะ ตามคลิปเลยนะ บรรยากาศในห้อง มีพัดลมให้ด้วย เจ๋งมาก โอเคเปิดพัดลมเป็นหนึ่งกลุ่ม มาเดี๋ยวเราพาชมห้องน้ำ โซนเปียกตรงนู้นนะคะ ห้องน้ำก็ใช้ได้ค่ะทุกคน นี่ก็เป็นแชมพู ครีมนวดยาสระผมอาบน้ำโอเค มีอะไร
บรรยากาศหน้าห้องพักก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคน
อากาศตอนนี้ 20 องศานะคะ ที่ม่อนแจ่ม เดี๋ยวเราจะมากินหมูกระทะกันค่ะ ทั้งชุดนี้รวมทั้งหมด 490 นะคะทุกคน ได้เยอะนะ เยอะอยู่
ที่เรากำลังเดินอยู่นะคะทุกคนจะเป็นจุดชมวิวของที่พักนะ ชุดอาหารเช้าของที่พักก็จะเป็นประมาณนี้เลย
ตอนนี้เราถึงยิ่งยงสวนดอกไม้แล้วนะคะ ของม่อนแจ่มนะ ไปดูข้างในกัน เขาเรียกว่าดอกอะไรอะดอกรักเหรอ
บานไม่รู้โรย
ดอกบานไม่รู้โรยนะคะทุกคน
สีขาว
สีขาวอันนี้ กุหลาบเหรอ
อืม
ข้างตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวข้างบนจะเป็นสีแดงนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน รัวๆ ยิ่งยงสวนดอกไม้อยู่ใกล้ที่พักเราเลยนะคะทุกคน เดินมาค่าเข้าคนละ50 บาทนะ
ที่นี่ก็จะมีดอกไม้ 3 ชนิดนะคะทุกคนก็จะเป็น red salvia blue salvia นะคะ แล้วก็บานไม่รู้โรยสีขาวนะคะทุกคน ถึงเวลาที่จะต้องกลับแล้วนะคะทุกคน เราถ่ายวิวสองข้างทางบนม่อนแจ่มมาฝากทุกคนด้วยนะ ขากลับเราใช้ถนนหมายเลข 4051 นะคะ บวกกับ 1096 นะคะทุกคน แผนเราวันนี้เราจะแวะ2คาเฟ่นะคะทุกคน คาเฟ่แรกก็จะเป็น morinaturalfarm นะคะทุกคน ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลย คาเฟ่ที่2จะเป็น Waterfall Coffee Camp นะคะทุกคน นี่จะเป็นทางเข้านะคะ
ทุกคนเรามาคาเฟ่ที่แบบนี้อะไร ของคุณโน้ตอุดมเหรอ เสียค่าเข้าคนละ100นะคะ เป็น voucher ได้ด้วย คนละ50 บาทเนาะโอเค ไปกันเลย นี่ เราเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคน
อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในคาเฟ่นะคะทุกคน ได้ยินเสียงน้ำตกกันไหมคะ ไม่ว่าจะนั่งมุมไหนนะคะ ก็จะได้ยินเสียงน้ำตกแบบนี้เลย เราขอปิดคลิปไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะคะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ